กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับอ้าว
ครับผม
ช่วงที่ท่านรอคอยอยากจะมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะในบ้าน
อืม ครับผม
กับสามนะ
อ่าวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใบรับรองแพทย์
โอ้นี่ถือสำคัญนะ
นะเวลาเราจะลาป่วยอย่างเงี้ยมันต้องมีนะพี่มันตามบริษัทตามอะไรอย่างงี้ก็ต้องมีนะยืนยันว่าเราป่วยจริง
อืม อ่าใช่ใช่ใช่นะ
อืม นะ
อ่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงครับกับฉ่อยหน้าม่านครับใบรับรองแพทย์เชิญครับ
ฉ่อยหน้าม่าน ตอน ใบรับรองแพทย์
เออเออเงย พนักงานผู้แสนดีอยู่ออฟฟิศนี้ก็มานานหลาย งานเยอะแต่เงินน้อยโดนหักบ่อยๆตอนมาสาย น่าเบื่อเหลือจะกล่าวอีตอนมาเช้าก็ไม่เพิ่มให้ โบนัสก็ไม่ต้องนั่งนึกเพราะว่ารู้สึกว่าไม่เคยได้อะ อดทนจนแรงหมด ดีกว่าทนอดเพราะโดนไล่ ต้องมานั่งคอตกทำงานงกงกอยู่นี่ไงเออเออสังขารก็เริ่มสุดเพราะเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหล็กไหล ปวดหัวมาปีกว่าตัวร้อนเริ่มมาเหมือนจะมีใคร โควิดก็ไม่ลดละ ติดยังวะก็ไม่รู้ได้เอียรู้เพียงตอนนี้ฉันก็คงทำงานต่อไม่ไหว เห็นทีต้องขอลา กับหัวหน้าจะว่าไง
เอาว่าไงละพนักงานเดินมาหาฉันใช่หรือไม่
ใช่ครับหัวหน้าผมจะขอลาผมไม่สบาย
มีอะไร อาการแค่เล็กน้อยนั่งพักสักหน่อยอะทำงานได้
โอ้โห ตูดยังไม่ถึงเก้าอี้เอ๊ะโอ้ยจะหายได้ไง หัวหน้าครับหัวหน้าคือว่าผมเป็นไข้
เป็นไข้
เออ ผมเป็นไข้ วันนี้จะขอลาเพื่อไปรักษาอาการไข้อีก พรุ่งนี้เคยมาทำต่อ
โอ้โห
ถ้าพักเพียงพอก็คงหาย
นี่ถ้าหากอยากจะลาเอาใบรับรองแพทย์มามีหรือไม่
เอาด้วยเหรอ
ถ้าไม่มีคุณก็อดเพราะว่าตามกฎมันต้องใช้
อุ้ยหัวหน้าดูสภาพผมซีดเหมือนไก่ต้มเนี่ยเห็นไหม โอ้ยขอพักสักครั้งเดี๋ยวค่อยลาย้อนหลังเอาก็ได้
ไม่ได้ นี่เป็นหัวหน้าต้องรักษากฎเพราะบริษัทกำหนดหน้าที่ไว้
โอ้ยตาย
มันต้องมีใบจากโรงพยาบาลเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าป่วยไข้ขืนให้ลาปากเปล่ากฎเกณฑ์ของเราแล้วก็คงเสียหาย
โอ้ยตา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 ย งั้นเอางี้ครับหัวหน้าจับหน้าผากดูสิว่าร้อนไหม
เอ้าหน้าผากก็เย็นไม่เห็นจะร้อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่
เอาเหรอ
ไม่ใช่จับ หน้าผากหัวหน้าจับหน้าผากผมสิว่ามันร้อนไหม
โอ้ย
หน้าผากผมน่ะมันร้อนลองจับดูก่อนจะเข้าใจเออ
ร้อนเรินนะอะไรกันสู่ไมโครเวฟที่บ้านฉันยังไม่ได้
โอ้ อ้าวโอ้ย อย่างนั้นเอาประหลอดมาวัด
ฮะ
จะได้เห็นชัดๆว่าผมมีไข้
อ๋อให้เอาละประหลอดวัดถ้าจะได้เห็นชัดๆว่ามีใคร
ครับ
สามสิบแปดจุดห้าโอ้โห
ขึ้นไหววะ
สามสิบแปดจุดห้า ลดได้ป่ะล่ะนี่มันสูงไป
โอ้โห ผมไม่ได้บอกผ่านเท่าไหร่เท่านั้นลดไม่ได
โอ้
้
ยก็เคยซื้อกันบ่อยๆลดอีกสักหน่อยแล้วจะได้ไหม
โอ้แทนที่จะได้พักผ่อนคงบ้าตายก่อนจะหายไข้
โอ้ย
โอ
บ้อก
ย
ก็วัดแล้วสามแปดจุด้ห้าเนี่ย
เอ ย เสียบแป๊บเดียว
เอ้
เล็กน้อย
ย เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตาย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 
ผมรู้สึกป่วยและไม่สบาย
โอ้ยอะไรกันวะในวันนี้แล้วทำไมถึงมีละแต่คนไข้เนี่ย ไหนเป็นอะไรมาอย่าเสียเวลารีบเล่าไป
อ๋อผมคลื่นเหียนแล้วผมเวียนหัว
อืม อ่ะ
เหมือนเลือดจะหมดตัวจนตาลายนี่ จมูกเราก็เริ่มลำบากเหมือนไม่ค่อยอยากจะหายใจ
อืม ก่อนนี้ไปไหนมาฮะมีประวัติแพ้ยาอะไรไหม
โอ้ยเป็นหัวหน้าดีกว่าหนอหัวหน้าไม่ใช่หมอจะซักประวัติทำไม
ก็อยากรู้
ผมแค่มาขอลาเพื่อไปรักษาอย่างเร็วไว
อ่ะถ้าอย่างนั้นขอหลักฐานว่ามีอาการและประมาณไหน
โอ้โห
ถ้าไม่มีใบรับรองมาก็ต้องแจ้งล่วงหน้าถึงจะลาได้
โอ้ยจะให้ลาล่วงหน้าแล้วผมจะรู้ไหมล่ะว่าจะเจ็บตอนไหน
ใช่
รู้แต่ว่าตอนนี้ผมใกล้จะสีก็เพราะเลือดไหล
อือหือ
ไม่เชื่อก็ดูนี่ ไม่เชื่อก็ดูนี้ผมโดนโจรจี้เห็นไหม ปักหลาอยู่กลางหลังให้ลาได้หรือยังครับเจ้านาย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย อย่างนี้น่าจะหนักนะผมพิจารณาก็ให้ลาได้อะแต่ช่วยเขียนใบลาให้สักสองหน้าก่อนได้ไหม
โอ้ยถ้าต้องเขียนอีกสองหน้า เห็นทีว่าผมต้องลาตาย
โอ้ ยไม่ต้องลาตายนี่ถึงจะตายฉันก็ไม่ว่าช่วยเขียนใบลาก่อนได้ไหม
โอ้ยโอ้ยเนะใบลาไม่ต้องเอาหรอกผมว่าลาออกดีกว่านาย รีบไปจะดีกว่าก่อนจะมรณาไปอีกรายเอชาเอชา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 
หน่อยแม่
โอ้ย
เอาก่อนตายไม่ว่ากันเอาเขียนใหม่เขียนใหม่เร็วเดี๋ยว
ตายตายตาย ตายแล้ว
ตายจริงด้วย